เขาคือซามูไรบ้องอันดับหนึ่งของจักรวาล
ถูกต้องแล้วชาโล ชายคนนี้ชื่อซากาตะกินโทกิ ชายที่ทุกคนขนานนามว่าชิโรยาชะ ซึ่งชาวสวรรค์ต่างพากันหวาดกลัวในช่วงสงคราม สิ้นสุดการรอคอย
ทาคาซุกิกลับมาเอโดะแล้วนะ
นั่นมันเรือไวกิ้งดรีมเวิลด์หรือไงอะ เมื่อฝังตัวเข้าไปในร่างกายแล้ว มันก็จะควบคุมคนใช้ด้วย
นี่มันเรื่องปรสิตนี่หว่า ดาบเปล่งประกายเมื่อต้องแสงจันทร์
เจ้ากลุ่มคนติดอาวุธพวกนี้มันต้องการปฏิวัติน่ะ ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นสหายร่วมรบ
ฉันนี่แหละคือนักดาบอันดับหนึ่ง กินแสง
กินโทกิ นายอยู่บนโลกนี้ไปเพื่ออะไรกัน ฉันอยู่เพื่อให้ชาวบ้านหมั่นไส้เล่น ด่าได้นะ แต่อย่าแรง เดี๋ยวกูโกรธ ภาพยนตร์ live action ฟอร์มยักษ์แห่งปี ถ้าไม่เชื่อจงดูนี่ ลองเบิ่งดู
ไม่ต้องเบิ่งแล้วโบกเลยดีกว่า โบก double โบกไปเลย ชินเซนกุมิจะไม่มีทางแพ้นี่คือการต่อสู้ที่ต้องแลกด้วยชีวิต
ฉันแค่อยากจะทำลายล้างเท่านั้นเอง เมื่อผ่านสี่แยกทั้งที่ต้องแบกภาระไว้ตั้งหลายอย่าง แต่เรายังเงยหน้ายืดอกได้ โอ้โห นี่มันโคตรเท่ไปเลยว่าไหมเล่า แล้วเท่อย่างฉันมันตายยากเลยจะบอกให้
ตายยากก็อย่าตายแล้วกัน
บอกแล้วว่าไม่ยอมตาย จะอยู่ให้คนหมั่นไส้เล่น ในภาพยนตร์ไร้เทียมทานอันดับหนึ่งในปัตตภีซามุไคเฮ้ยซามูไกเฮ้ยซามูไรเฮ้ย
แล้ว
Gintama ซามูไรเพี้ยนสารพัด ก็บอกแล้วกูไม่ยอมตาย เฮ้ย นี่มันหนังตลกหรือหนังแอคชั่นกันแน่ จริงจังหน่อยสิพวก 17 สิงหาคมนี้ในโรงภาพยนตร์ นี่แค่ตัวอย่าง ในหนังสนุกกว่านี้แน่นอน พันธมิตรมาเอง